คนจีนจะไม่ยอมรับเต้นกินรำกิน แต่ว่าผมมีเจตจำนงที่แรงมาก ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมถึงแรง ผมก็เลยลั่นวาจาไปว่าผมจะเป็นนักดนตรี ปั้ง เกิดในบ้านคนจีนและเป็นนักดนตรีคนเดียวในตระกูล ผมบอกกับพ่อผมตอนอายุ สิบสาม ว่าผมต้องการเป็นนักดนตรี บ้านผมเป็นเถ้าแก่และข้าราชการล้วน เขาไม่ยอมรับผม พ่อผมไม่คุยกับผมสามเดือน เพราะพ่อผมเป็นเถ้าแก่ คนจีนจะไม่ยอมรับเต้นกินรำกินถูกต้องไหมครับ
อยากให้มาเป็นสืบทอดกิจการอย่างนั้นใช่ไหม
อ่ะใช่ เพราะว่าพ่อผมเป็นเถ้าแก่โรงงานลูกชิ้น ใช่ แล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มที่ลพบุรี แต่ว่าผมมีเจตจำนงที่แรงมาก ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมถึงแรง ผมต้องการเป็นนักดนตรี ผมชอบร้องเพลง ผมชอบอะไรที่มันเป็นดนตรี ผมก็เลยลั่นวาจาไปว่าผมจะเป็นนักดนตรี ปั้ง อายุ สิบสี่ ผมเป็นนักร้องอาชีพ อายุ สิบแปด ผมเป็นนักร้องอาชีพ อายุ ยี่สิบเอ็ด ผมเป็นมือเบสอาชีพ และอายุ สิบหก ผมเป็น music director อาชีพ เพราะผมไม่เคยล้มความตั้งใจตั้งแต่วินาทีแรก มึงจะเดินช้าเดินเร็ว แต่มึงต้องเดินให้ถึง แล้วมึงห้ามออกนอกเส้นทาง นั่นแหละคือจุดหมายที่แบบแท้จริงอะพี่